ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้รองเท้า Nike นะครับ หรือว่า Nike Sacai เนาะที่ทำการ collab กับ Clot นะครับ ก็ตัวนี้ผมลงทะเบียนได้มา ก็ลงทะเบียนของ แอปของ Juice นะครับ ก็ได้ตัวนี้มาโชคดีมากๆเลย ครับ ก็เดี๋ยวมาดูภายนอกกล่องกันก่อนเนาะว่าความพิเศษของรองเท้าคู่นี้นะครับมันเป็นยังไงนะ กล่องก็จะมาในโทนสีส้มนะครับ สีส้ม ครับด้านบนก็จะเป็น Nike นี่ด้านหลังนะครับ โอเคกล่องเนาะจะเป็นแบบ สไลด์นะครับเป็นกล่องแบบสไลด์ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะเพราะว่าเวลามันเก็บมันบางทีมันดันเข้าไปมันดันยากนิดนึง อ่ะ ดูกระดาษกันสักนิดนึงนะครับ กระดาษเขาก็จะมีโลโก้ตรงนี้เขียนว่า Nike แล้วก็ Sacai นะครับ ส่วนตรงนี้ จะมีวงแบบวงใหญ่ๆหน่อย เป็นโลโก้ของ Clot นะครับ ที่เห็นก็คือ มีสายแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าสายเป็นยังไงสียังไงเนาะ ก็ รองเท้าเขาก็จะใส่มาห่อแบบนี้นะครับอย่างละข้างเนาะ ต้องบอกก่อนว่ารองเท้า ที่ทำการ collab กับ Clot เราจะเห็นว่า โทนรองเท้าเนี่ยหลักๆเลยก็คือ ต้องมีสีส้ม แล้วก็ สีเบจเนาะแล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีแดงนะครับเท่าที่ ผ่านๆมานะผ่านตามาอะไรอย่างนี้นะจะเป็นในโทนนี้เป็นหลักนะครับ อ่ะ ลักษณะรองเท้านะครับ โอเค ไปดูกันทีละข้างครับ เรามาดูข้างขวากันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับแสงลดลงนิดนึง คือ สีนะครับก็จะเป็นโทนจะเห็นว่ามีสีส้มเนาะสีแดงแล้วก็สีเบจนะครับแล้วก็มีสีเขียว ก็คือลักษณะเด่นของรองเท้า รุ่นนี้นะครับที่ทำการ collab กับ Clot เนี่ย เราจะรู้ว่า Clot โดยส่วนใหญ่แล้วเขาชอบทำมาเป็นแบบ C2 นะครับไม่งั้นก็เป็นแบบใสเนาะ เราจะเห็นรุ่นก่อนหน้านะครับว่า เขาจะทำออกมาเป็นลักษณะสไตล์นี้นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับโดยลักษณะพิเศษคือ ตัว upper ตัวนี้จะเป็นแบบ C2 นะครับเราจะเห็นแบบใสๆเนาะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ เริ่มจากตรง ด้านหน้ากันก่อนเนาะ ลักษณะของหนังนะครับเห็นไหมจะเป็นหนังกลับ สีเบจนะครับ ก็คือสวยเลยทีเดียวนะครับ ไล่มานะครับ จะเห็นว่าตัว upper เห็นไหมดูผิวเขานะครับตัวนี้เป็นแบบ ใสๆเป็นแบบขุ่นเนาะเป็นโปร่งใสแต่ขุ่นนะครับแล้วก็เป็นลายแบบตารางนะ ส่วนด้ายที่ทำการเย็บนะครับก็จะใช้เป็นโทนสีเบจ สวยเนาะ ผมว่าการใช้โทนสีที่มันแบบ มันไม่ให้โดดเด่นจาก ตัว upper เนี่ย มันก็ทำให้มันดูกลมกลืนนะครับเวลาเราใส่สมมุติเราใส่ถุงเท้าสีแดงอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเด่นออกมาเป็นแบบแดงเหมือนกัน ส่วน swoosh นะครับเราจะเห็นว่าเป็น swoosh แบบ2ชั้นเนาะ ก็คือชั้นบนเนี่ย จะเป็นลายหนังงูนะครับsnake skin เนาะลายหนังงูแต่ว่าเป็นแบบเงาเงานะครับ จะเป็นแบบหนังมันเงาเงา ส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ย จะเป็นหนังแบบ ด้านๆนะครับ ดูกันใกล้ๆนี่เป็นแบบนี้นะครับ ได้ในการเย็บนะครับก็ใช้โทนสีเดียวกับสวูดเนาะ ส่วน พื้นรองเท้านะครับตัวพื้นตัวนี้ เราจะเห็นว่าเป็นโทนสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นโทน หลักๆของ Clot เนาะ ก็จะเป็น2ชั้นนะครับโดยพื้นไม่เท่ากัน นะครับ เนี่ย จะไม่เท่ากันนะ เนาะนี่คือความโดดเด่นของไอ้รุ่นนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูด้านหน้ากัน ตรงหัวรองเท้านะครับก็จะเป็นหนังเนาะไล่ขึ้นมานะครับก็จะเป็น แบบวัสดุแบบ กึ่งโปร่งแสงโปร่งใส <laughs> ผมก็จะแบบพูดงงๆตรงนี้ตลอดเลยนะไอ้เรื่องที่แบบโปร่งแสงโปร่งแสงโปร่งใสเนี่ย อ่ะ มันเป็นแบบ C2 แล้วกันก็คือมันเห็นข้างในนะ เนาะ อ่ะต่อมาไล่ขึ้นมานะครับวัสดุตรงส่วนนี้ที่จะเป็น ในส่วนของ รูเชือกผูกรองเท้านะ ก็จะเป็นหนังนะครับสีเบจ ใช้ได้สีเบจเหมือนกันแต่จะเห็นว่า ขอบข้างตรงนี้ เขาจะเดินด้วย เป็นหนังกลับนะครับสีเขียว ยาวขึ้นไป จนถึงด้านบนสุด ครับ ไล่ขึ้นมานะครับเราจะเห็น เชือกผูกรองเท้านะครับ มันจะมีการสลับสีไปมา <laughs> ก็คือเขาใช้ เชือกผูกรองเท้านะครับ2เส้นนะในการผูก สอดเข้าไปในรูเนี่ย ก็คือรูตัวนี้เขาทำออกแบบมาพิเศษนะครับให้มันใส่ได้2เส้นนะ ก็ เป็น2เส้นก็คือสีส้มกับสีเบจนะครับแล้วเขาเอ็กซ์ตร้ามาให้คือสีแดงตัวนี้ ก็ ผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนนะมันก็คงจะยากอยู่อะ <laughs> คงจะลำบากอยู่นะเวลาในการผูกเนาะ ต่อมานะครับลิ้นรองเท้าเป็น2ชั้นนะครับชั้นนอกสุดจะเป็นโทนสีแดงนะแล้วก็ตัวปลายเนี่ยจะมี โลโก้ Nike อยู่นะครับ แล้วก็เขียนว่า Sportswear Made in China ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวลิ้นชั้นที่2เนี่ย ก็จะเป็นสีส้มและก็จะมีโลโก้ Nike แล้วก็เขียนว่า Sacai ก็สวยงามนะครับก็สมและที่เป็นงาน คอลแลบนะครับ แต่ลิ้นรองเท้าเนี่ยยังมีพิเศษต่ออีกนะครับเราจะเห็นว่าลิ้นรองเท้า ตัวข้างนอกเนี่ยตัวสีแดงเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นเย็บแบบเปิดนะครับ ก็คือเราจะเห็นฟองน้ำนะเห็นฟองน้ำด้านบน เนาะแต่ส่วนสีส้มลิ้นชั้นในนะครับจะเป็นเย็บแบบปิดนะ ก็ สวยนะครับเป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งที่ รองเท้าคู่นี้มี นะครับ ฝั่งด้านในนะครับ อันนี้ฝั่งด้านในเนาะฝั่งด้านในก็จะ คล้ายกับฝั่งด้านนอกนะครับไม่เรียกว่าคล้ายกว่าเรียกว่าเหมือนดีกว่าเหมือนกับฝั่งด้านนอกเลยนะครับ ข้ามมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ย ก็จะมีเห็นสีเขียวๆเนาะ ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Nike Sacai แล้วก็มีโลโก้ของ Clot อยู่ ก็เป็นพื้นใช้ หนังนะครับหนังเรียบนะสีส้มเนาะ ตรงนี้ส่วนตรง ด้านล่างนะครับตรงส้นเท้าเนี่ยก็จะเป็นหนังสีเบจนะครับ ส่วนพื้น ต่อมานะครับเห็นไหมมันจะมีความยาวออกมานะครับจากพื้นเนี่ยปุ๊บเรียบมาเนาะแล้วก็ยื่นออกมาเลยยื่นออกมานะครับ เป็นสีส้ม นะครับ แล้ว ตรงนี้นะครับ จะเฉียง เห็นไหมตรงปลายด้านหลังเนี่ยจะเฉียงนะครับ ในมุมองศาเดียวกับพื้น ตัวด้านล่างนะครับ เท่ไหม ต่อมา ตัวพื้นนะครับ ตัวพื้นจะใช้เป็นสีแบบสีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาลออกแบบ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าสีแบบคาราเมลอะไรเงี้ย ก็จะเป็นปุ่มๆนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ตรงส้นเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเหมือนรองรับส้น นะครับส้นเท้ามากขึ้น เพราะส่วนนี้น่าจะใช้งานกันเยอะเนาะอาจจะสึกนะครับเขาเลยดีไซน์ออกมาให้พื้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วยในการน่าจะช่วยในการยึดเกาะ นะครับ อ่ะ มาดูข้างซ้ายกัน ข้างซ้ายนะครับก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเหมือนกันนะครับซ้ายขวาออกแบบมาเหมือนกันเนาะ ยังไม่ได้ให้ดู insole นะครับเดี๋ยวมาดู insole กันอีกทีเนาะ insole สองข้างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูนะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันเลยเนาะอันนี้ผมดูด้วยตาแล้วนะเหมือนกัน ผิวของเขานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วตรงส้นเท้านะครับจะเขียนว่า Nike Sacai แล้วก็มีโลโก้ของ Clot อยู่ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นสีเทา ครับ ก็ไม่ได้หนานะครับค่อนข้างจะ บางเลยทีเดียว นะ มาดูกันตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าผมว่าสอดมือเข้าไปเห็นไหมมันจะเป็นใสๆอย่างเงี้ยครับ นี่ มองเห็น ด้านในเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าคุณอยากให้ข้างในมันดูออกเป็นสีอะไรคุณก็ใส่ถุงเท้าสีนั้นนะครับ หรือใส่สีแดงใส่สีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยสีที่มันจะทำให้รองเท้ามันดูเด่นนะครับคุณก็ปรับได้ โดยที่แค่เปลี่ยน ถุงเท้านะ ก็จะคล้ายๆกับที่ผมเคยเอาลงนะครับมี Nike ตัวหนึ่งที่ ร่วมกับ Supreme นะครับตัวนั้นก็โดดเด่น คล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนั้นจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบพลาสติกเนาะใสๆนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบขุ่นๆนะครับ จะแตกต่างกันเล็กน้อยเนาะ ก็ เชือกผูกรองเท้าก็จะมาอย่างนี้เลยเห็นไหมก็จะเป็น2เส้นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เวลามันสอดออกมาแล้วจะเป็น2เส้นอย่างนี้ ก็เวลามัดอาจจะมัดแยกทีละเส้นหรือเปล่าหรือว่าต้องสอดเข้าไปข้างในนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู on feet กันครับว่าเป็นลักษณะแบบไหน ไปดูกันครับ จากที่ได้ทำการ on feet นะครับ ผมก็รู้สึกว่า ตัวเองสูงขึ้น <laughs> เพราะว่าพื้นนะครับพื้นมันค่อนข้างจะหนาเนาะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราเดินมันสูงขึ้นแล้วเราตัวแบบ ยิ่งตัวเล็กอะใส่รองเท้ามันยิ่งแบบ ดูไฮขึ้นนะครับ แล้วอย่างหนึ่ง คือ รองเท้ารุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่า มันใส่ตอนเราจะใส่เนี่ยนะตอนเราสวมตอนเราสวมไม่ใช่ตอนเราใส่ตอนเราสวมเนี่ยเราจะรู้สึกเสียวๆไอ้เนี้ย กลัวมันขาดนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะ เวลาถ้าใครจะซื้อรองเท้ารุ่นนี้ต้องทำใจนะครับว่า เชือกผูกรองเท้าเนี่ยมัน2ชั้น เวลาเราจะคลายมันเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นนะครับจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ แล้วก็เวลาสอดรองเท้าเข้าไปเนี่ย มันจะเสียวๆอ่ะ ส่วนไซส์นะครับอันนี้ผมใส่ไซส์8ก็รู้สึกว่ามันพอดีนะ พอดีกับเท้านะครับ ก็ไม่แนะนำให้เพิ่มไซส์นะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบ ที่มัน comfortable เนาะก็คือแบบที่มันแบบยังไงอะ มันพอดีที่มันไม่หลวมนะครับ ผมว่า ไม่ควรเพิ่มไซส์นะของ Nike Sacai Clot ตัวนี้นะครับ ถ้าใคร ไม่ชอบในแบบที่มันเป็น ในโปร่งแบบนี้ก็คือ ตัวของ ที่ทำการ collab กับ Fragment นะครับเขาก็ออกมาเหมือนกันนะครับออกมาจากหลังตัวนี้นะครับได้ไม่กี่วันเองเนาะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบที่มันเป็นสีสันแบบนี้แล้วก็เป็น C2 แบบนี้นะครับ ก็แนะนำครับตัวนี้เลย ราคาก็อาจจะโดดขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงมากนักเนาะที่ไทย คิดว่าอาจจะ ไม่ค่อยมีคนนิยมกันหรือเปล่านะครับแต่ที่อเมริกาก็ค่อนข้างจะนิยมกันนะครับ โอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ